อย่าหลงลืมอดีตความเป็นไทย คือความภูมิใจ ไทยโภชนา
วันนี้ใช้หม้อแบบนี้ เพราะว่าไม่สามารถใช้หม้อแบบกระเบื้อง หม้อดิน แบบนั้นที่มาจากเมืองจีนแบบตอนคุณหญิงแม่ฉันไม่สามารถคุณผู้ชม มันแตกง่ายมากแล้วมันถนอมกันไม่หวัดไม่ไหว แล้วก็ไฟแรงสูงมากเกินไปก็ไม่ได้ เพราะเดี๋ยวนี้เราใช้อุปกรณ์ทันสมัย อาจจะเป็นเตาอินฟราเรดซึ่งมีความร้อนสูงแต่ปรุงสุกในเวลาอันรวดเร็วเพื่อเป็นการประหยัดเวลาและก็พลังงานด้วย เพราะฉะนั้นอันนี้จึงเหมาะกว่านะคุณผู้ชม อันนี้ก็เก่ามากแล้วนะใช้จนกระทั่งเงาแวบแล้ว เราเริ่มต้นด้วยการใส่กระเทียมคุณผู้ชมดูตามไปด้วยนะกระเทียมกรีบขี้เกียจมากก็เอามาทั้งหัวเลยแล้วก็เอาไม้ตีพริกโขลกพอแตกเสร็จแล้วก็ใช้ได้ไม่ต้องแกะเปลือกก็ได้ไม่ได้กินแค่ต้องการให้มันมีกลิ่น ก็กระเทียมใส่ลงไป รากผักชีล้างเอาขี้ดินขี้หมาขี้แมวทิ้งออกไปซะก่อนจะสะอาดแบบนี้ก็ใส่ลงไป เห็นไหมมันดูง่ายง่ายนะ อันนี้บรรดาเห็ดไม่ว่าจะเป็นเห็ดหอมเห็ดหูหนูดำเห็ดหูหนูขาวดอกไม้จีนทั้งหมดเลยเราใช้ตราปลาทองแช่น้ำซะเสร็จแล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆตัดโคนออกเห็ดหอมเนี่ยกลิ่นมันจะหอมพอเรียงเห็ดหอมเสร็จยังมีที่ก้นหม้อก็ต้องใส่ขวดนี้น้ำมันงาจีนตรามังกรคู่อุ้ยนี่ฉันก็บอกก่อนนะไม่ใช่ว่าใครมาเป็นสปอนเซอร์แล้วฉันก็บอกดีดีดีขวดนี้เขาดีจริงถ้าไม่ดีอ่ะฉันไม่เอามาเป็นสปอนเซอร์หรอกหอมหอมโอ้ยตายคุณพระคุณเจ้าแค่เปิดฝาเปิดจุกงางายังกับงาหล่นทับฉันสามสิบกระสอบ หอมมากเราก็ใส่น้ำมันงาลงไปที่ก้นหม้อ ไม่ต้องเยอะเพราะเขาหอมจริง พอใส่งาลงไปเสร็จใช่ไหมมีน้ำมันอย่างเงี้ยประเดี๋ยวพอเราอบกลิ่นน้ำมันงามันก็จะขึ้นมาอู้ตายทีนี้กลายเป็นงาทั้งหม้อเลย อันนี้ก็ต่อไปก็จะเป็นเห็ดหูหนูดำเป็นเห็ดหูหนูแห้งแช่น้ำซะเสร็จแล้วก็เอามาหั่นหั่น ตัดจุกตัดโคนที่ไม่พึงประสงค์ทิ้งไปซะ เรียงเข้าไป เห็ดหูหนูขาวก็แช่น้ำซะ อ่ะดอกไม้จีน ใส่ใส่เข้าไป มัดซะหน่อยแช่น้ำ เอาวางเอาปิดฝาปิดฝา ปิดฝาเสร็จแล้วก็ตั้งไฟไปก่อนเลย ในระหว่างที่ตั้งไฟไปเดี๋ยวเราก็มาทำส่วนผสมในส่วนอื่นต่อ ก็ผ้าเช็ ด ฉันเป็นคนอนามัยคุณ ทำอะไรฉันก็เช็ด ฉันไม่ใช่คนสกปรก อ่ะเปิดเตา อ๋อ on off เสร็จแล้วก็เลือก พันสองอ่ะ เรียบร้อย อ่ะคุณมาดูทางนี้คุณผู้ชม ในชามแก้วใบน้อยเราจะใส่น้ำลงไปสักหนึ่งช้อน เต็มเต็ม ความเป็นหม้อดินจะไม่เกิด ถ้าเราไม่ใช้เครื่องปรุงอบหม้อดินวันนี้ใช้โลโบนะคุณผู้ชมอันนี้ผลิตภัณฑ์ของประเทศไทย อยู่เมืองนอกเมืองนาอยากอร่อยแบบดั้งเดิมตั้งแต่รุ่นแม่ทำก็อย่าลืมซื้อของเขามาใช้ มีขายทั่วโลกแล้วนะคุณ อันนี้มีหมดเลยทั้งขิงทั้งอะไรต่อมีอะไรอู้เขาใส่ไปเสร็จเรียบร้อย เครื่องทงเครื่องเทศแบบหม้อดินจีนแท้ ก็อยู่ในนี้ ผสมน้ำสักหน่อยหนึ่งก่อน คนผสมให้เข้ากัน รสมันจะจัดๆนะคุณผู้ชมนะ บะหมี่ก็ลวกซะให้เรียบร้อยเคล้าน้ำมันพืชไว้ เอาบะหมี่นี่ลงไปคลุก เห็นไหม อืมตายหอมจังเลยอ่ะ หอมมาก
ไทยของดีโบราณโบราณสืบสานตำนานศิลปะต้นตำรับไทยอย่าหลงลืมอดีตความเป็นไทย
อุ้ยตายกลิ่นหอมมากเลยน้ำมันงา เสร็จแล้วเราก็ใส่บะหมี่ที่เราเคล้ากับเครื่องปรุงอบหม้อดินโลโบไว้ลงไป คุณผู้ชมจะเห็นว่าในนี้ชามก็เลอะๆน้ำเครื่องปรุงอยู่ใช่ไหม ยังไม่ได้ขี้เหนียวหรือว่าทำอะไรอากับกริยาน่าเกลียดนะคะน้ำล้างชามหน่อยค่ะเพราะมันมีเครื่องอยู่ พอใส่ลงไปเสร็จก็ปิดฝา นี่ ไม่ต้องทำอะไรรออีกแป๊บหนึ่งนะ จับเวลาดูจากนาฬิกาเรือนที่แพงมากน่าจะโอเคแล้วเราก็เปิดฝานะอุ้ยตายแล้วดูสิน่ากินจริงๆต้นหอม โรยลงไปต้นหอมหั่นเป็นท่อนๆ ขึ้นช่ายก็ใส่เข้าไป รู้สึกมันเข้ากันนะบรรดาพวกต้นหอมขึ้นช่ายแบบนี้ปิดไฟสักทีนะคุณ พอใส่ปิดฝาเสร็จเราก็ปิดไฟ เปิดรอก่อนเพราะเตามันยังร้อนใช่ไหมตอนนี้มันยังระอุเราก็ใช้ความร้อนแบบนี้แบบไม่เสียค่าไฟ มาเตรียมโต๊ะ ชะเง้อดูซิลูกกับสามีพร้อมจะรับประทานหรือยัง ลูกกับสามีพร้อมก็เตรียมตัวเสิร์ฟ เอาล่ะเสร็จแล้วคุณผู้ชม ยกหม้อนี้ที่กำลังปุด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 อยู่มาวาง เวลาจะเสิร์ฟทำยังไงเหรอคะง่ายมากคุณผู้ชมก็เตรียมช้อนมาหนึ่งคัน เปิดนะเอากำลังร้อนๆพริกขี้หนู ใส่ลงไปเลยเผื่อแซบเวอร์ได้อีก อ่ะซุกเข้าไปฟองเต้าหู้ทอดกรอบ มันจะได้กรุบกรอบ อุ้ยตายฟังเสียงสิยังกระหักเสียงกระเบื้องมุงหลังคานะกรอบแกรบ เรียบร้อย มองซิคุณผู้ชมสามีมาหรือยัง สามีลงรถมาแล้วรีบเลยบีบ รีบปิดฝา พอสามีนั่งที่โต๊ะสามีคะพร้อมเสิร์ฟค่ะ
อาหารไทยไทยของดีโบราณโบราณสืบสานตำนานศิลปะต้นตำรับไทยอย่า
ประสบการณ์ที่มากกว่า โอกาสดีๆที่ดีกว่า เปิดแล้ววันนี้โรงเรียนธุรกิจการอาหารไทยและนานาชาติ รับสมัครนักศึกษาระดับ ปวช และหลักสูตรระยะสั้น
เปียมั่นใจว่าจบจาก TIFA เปียจะเป็นเชฟที่ดีในอนาคตได้ค่ะ
แล้วคุณจะสัมผัสได้กับคำว่ายิ่งกว่าเกิดขึ้นกับคุณ รายละเอียดเพิ่มเติม สาขากรุงเทพ ศูนย์ สอง หก แปด สอง เจ็ด หก สี่ สี่ สาขาเชียงใหม่ ศูนย์ ห้า สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม เจ็ด แปด เก้า และ ดับเบิลยู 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 ดอท yingsakfood ดอท คอม